ครับ สวัสดีครับพี่น้อง วันนี้ก็มายามเบ็ดครับ นี่ครับ มาเบิ่งผลงานเด้อครับ นี่ กำลังสิเอาปลาให้เบิ่งครับ โอ้ ปลาถืกเบ็ด อ่ะ ให้จอยถ่าย จับกำถ่ายดีๆ เด้อ อ่ะ อย่าไปสุดหยังมันเด้อ เออ กำถ่ายขึ้นก็ได้ นี่กล้องมันอยู่นี่ อย่าไปเอามือ อย่าเอามือบังกล้องเด้อ ตกลงน้ำบ่อยเด้อ เห็นบ่ เห็นบ่
เห็น เห็น เห็น
บ๊ายบาย <laughs> ไอ้บ่รอแต่หากินหมานครับ มื้อนี้มายามเบ็ด พี่น้อง ปลดอะไรครับ
โอ้ แบบตัวแบบใหญ่เลยครับ บ่รอแต่หากินหมาน
ตายครับผม โอ้ นี่ครับ ผลงานครับ
ตัวแบบใหญ่เลย
โอ้ บ่ได้จัดฉากนะพี่น้อง ของแท้นี่ครับ กอของหน่วยตาเลยนี่ เหยื่อขี้กระเดือนเด้อพี่น้องเด้อ
ของแท้แน่นอน
ของแท้แน่นอน นี่ครับ
เอ้ย
ครับ เอาไป ขึ้นไป หลุด อย่าเฮ็ดให้หลุดมือเด้อ โทรศัพท์หลุดลงมาปุ่มลงใส่น้ำมิดซีดีเด้อครับ เออ ครับ โอ้ อ้ายบ่รอแต่หากินมัน พอได้ต้มบ่ใหญ่จอยเฮาซ้ำนี่
พอได้ต้ม
ครับ เป็นผลงานครับ โอ้ อ้ายบ่รอแต่หากินหมานอีกแล้วครับ สำหรับคลิปนี้ไว้ส่ำนี้ซะก่อนเด้อพี่น้องเด้อ ปิดคลิปเป็นบ่ มันแต่ติละ
อ่ะ เดี๋ยวเราจะมาแตะ
เออ โอ้ หลุดมือ เออ นี่ครับ พ่อใหญ่จอยกับคนรูปหล่อครับ แต่ว่าไอ้อ้อยนี่คนบ่รูปหล่อครับ นี่ครับ ผลงานเด้อครับพี่น้องเด้อ อ้ายบ่รอแต่หากินเนาะ อู้ ตัวใหญ่เนาะใหญ่จอยเนาะ โอ้ ส่ำแขนเลย ปลาดุกนาเด้นี่ มันปลาดุกยักษ์เด้ โอ้ สุดยอดครับ สำหรับคลิปนี้ไว้ส่ำนี้เด้อพี่น้อง สวัสดีครับ